ทะเลาะกันวันนี้ เผื่อดีกันวันหน้า หรือแม้แต่อยู่ด้วยกันวันหนึ่งด้วย มองมุมตะวันมั่นคงและยั่งยืน มูลนิธิสื่อตะวันคืนแผ่นดินให้ป่า สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ปรารภความคิด ของลูกหลาน หรือเพื่อนบนสื่อโซเชียลจำนวนหนึ่ง สืบเนื่องมาตั้งแต่เรื่องข้อพิพาทกับเพื่อนบ้านไทยเขมร แล้วเกิดเป็นไอเดียบรรเจิดของลูกหลานบางคน โพสต์เสนอให้สร้างกำแพงหรือรั้วขั้นเขตแดนไทยเขมร โดยให้ เอ ไอ สร้างแบบจำลองขึ้นมา แล้วก็โพสต์แชร์ต่อๆกัน ซึ่งความเห็นอย่างนั้นก็เป็นความเห็นหนึ่งที่มีสิทธิ์จะคิดจะเสนอกันได้ แต่ในมุมมองของตะวัน นายตะวันผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันนี้ เห็นว่ามันไม่คุ้ม <laughs> โดยประการทั้งปวง ยิ่งเอาเรื่องผลกระทบต่อระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติป่าไม้เข้าไปจับก็จะเห็นว่าถ้าจะทำโครงการนั้นจริงๆ เราจะต้องทำลายธรรมชาติป่าไม้ไปอย่างมหาศาล แบบไม่จำเป็นหรือไม่คุ้มค่ากัน มันเป็นลักษณะของผัวกับเมีย <laughs> งอนกัน ทะเลาะกัน แล้วถึงขั้นกับจะไปสร้างกำแพงกั้นที่ดินทรัพย์สินที่แบ่งกันแล้ว แบบไม่คุ้มค่า แต่ก็ ไม่ ได้ว่าอะไร คือใครที่เห็นอย่างนั้นก็มีสิทธิ์จะเห็นกันได้ เสนอกันได้ แต่ถ้า จะเอามาเป็นนโยบายของรัฐกันจริงๆ รัฐบาลที่ ยังมีสติปัญญายังรอบคอบ คิดอะไรอย่าง ท่วนทีก็คงจะต้องพิจารณากันถึงผลกระทบ ที่ สุดท้ายมันไม่คุ้มกัน ที่จริงแล้ว เราควรจะ ตระหนักว่าทะเลาะกันวันนี้เผื่อดีกันวันหน้า และแม้แต่ จะต้องอยู่ด้วยกันวันหนึ่ง ซึ่งที่จริง ตั้งแต่ที่เรา รวมเป็นอาเซียนแล้ว อันนั้นมันก็เท่ากับเรารวมชาติกันไกลๆ คือในสิบ ชาติอาเซียน ไทย มาเลเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ลาว พม่า กัมพูชา นี้ มันก็อยู่ในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน ยิ่งอยู่บนแหลมทอง ไทยเราก็น่าจะ ตั้ง เป็นนโยบายของชาติเอาไว้ให้ชัดเจนว่า เรายินดีที่จะรวมชาติ ในอนาคต ใกล้ที่สุดนี่ก็ลาวก่อนเลย <laughs> ไทยกับลาวนี่ ภาษาพูดนี่มันเหมือนกับเป็นภาษาเดียวกันอยู่แล้ว <laughs> เพียงแต่เราไปเรียกว่า ไทยลาวเฉยๆ แต่จริงๆมันคือภาษาตระกูลเดียวกัน คือมันต่างแต่สำเนียงเท่านั้น ส่วนคำที่ใช้ ส่วนใหญ่ ก็แทบจะเป็นคำเดียวกัน คือสื่อสารกันได้โดยไม่ต้อง ใช้ล่าม นี่คือลาวกับไทยนี่ พร้อมเมื่อไหร่ก็ น่าจะรวมชาติกันได้เมื่อนั้น แล้วใกล้ชิดที่สุด ก็ต้องเป็นเขมรหรือกัมพูชาอยู่แล้ว เพราะ ที่แท้ เผ่าพันธุ์ดั้งเดิม ของเรา อย่าง ที่เรียกว่าขอม ก่อนจะมี ไทยลาวเขมรนี่ หรือพม่านี่ ขอมก็เคยเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ ก่อนใคร อาจจะพร้อมๆกันกับมอญ และอื่นๆ ดูได้จากวัดภู ที่ลาว พิมายละโวในไทย แล้วก็ไปถึงเขตพม่า บาง ส่วน ก็มี ร่องรอยของ อารย อารยธรรมขอมอยู่ แล้ว บรรพบุรุษของเรานั้นท่านไม่ได้ย้ายไปไหนดอก <coughs> ไอ้ที่ย้ายน่ะย้ายไปแต่ ระดับ เจ้าเมือง ผู้ปกครองนครน่ะย้าย แต่ประชาชน คน วัดภูในลาวคนพิมาย ละโวในไทย เป็นต้นนี่ ไม่ได้ย้ายไปไหน <laughs> ก็อยู่ที่นี่แหละ เพียงแต่พอ เจ้าผู้ครองนครย้าย ไปอยู่นครใหม่ ประชาชน คนขอมดั้งเดิมก็ยังอยู่ที่เก่า เพียงแต่ภาษาที่เปลี่ยนไป คือเราเปลี่ยนจากใช้ภาษาขอมคือ ภาษาขอมค่อยๆลดลงลดลง แล้วเรามาใช้ภาษาไทยภาษาลาวแทน อย่างนี้ก็ มันเป็นเหตุผลทางเศรษฐกิจการเมือง แต่ เชื้อชาติหรือสายเลือดจริงๆ คนส่วนใหญ่ของ ไทยลาว กลุ่มหนึ่งนั่น ก็ต้องเป็นคนขอมดั้งเดิมเป็นบรรพบุรุษเริ่มต้น ของทั้งคนไทยคนลาวคนเขมรด้วยซ้ำ ดังนั้น ไทยลาวเขมรนี่ เป็นกลุ่ม เชื้อชาติที่ควรจะรวมกันได้ก่อนใคร จากนั้นก็รวมพม่าด้วยก็ได้ <laughs> ถ้ายินดีมา หรือแม้แต่มาเลเซีย มาเลเซียนี่ก็จะไปว่าเป็น คนเชื้อชาติอื่น อย่างน้อยก็เป็นคนเชื้อชาติกลุ่มเดียวกันกับ คนไทยตั้งแต่ชุมพรลงไป ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลาพัทลุง เป็นต้น ก็ล้วนตั้งแต่ มีเชื้อชาติ เดียวกันกับ มาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซีย ทั้งนั้น ส่วนเชื้อชาติใหม่แบบสิงคโปร์ ที่เป็นจีนมาเป็นส่วนใหญ่ ก็แบบเดียวกันกับไทยที่อยู่ภาคกลางนี่ เราก็อพยพมาจาก จีนจาก อินเดียจาก อังกฤษอเมริกา อินเดียก็คือแขกอังกฤษอเมริกา สเปนโปรตุเกส เป็นต้นก็เป็นฝรั่ง ก็ สรุปแล้วมันก็คือ เป็นกลุ่มคนที่เราย้ายถิ่นฐานมาอยู่ปนกัน ส่วนคนพื้นถิ่นก็เป็น ขอม มอญ เอ่อ มงแมว กุยแก้ว ชวา ก็ว่ากันไป ส่วนไทยนี่ก็ไทยก็ได้ไทยก็ได้ ก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับ ลาวนั่นแหละไทยใหญ่ไทยน้อย มันไม่ใช่ ว่าเราจะเป็น เชื้อชาติที่บริสุทธิ์ ผุดผ่อง แต่ไหน คือคนไทยปัจจุบัน เราก็ผสมเผ่าพันธุ์กับเชื้อชาติอื่นๆจน ผสมปนเปกันแล้ว <laughs> อย่างตัวผมผู้พูดนี่ ก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีเชื้อสายขอม เป็นต้นเหง้า แล้วก็ต้องผสมกับ ลาวไทย หรือแม้แต่จีนในตอนหลัง จน เป็น เชื้อสายผสมไปแล้ว พี่น้องฝั่งเขมรก็เหมือนกัน จะว่า เป็นคนขอม ล้วนๆได้อย่างไร <laughs> ก็ในเมื่อ หลายร้อยปีนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของไทย อะไรๆที่เป็นไทย ขอมในยุคเขมรยุคใหม่นี่ก็ เรียนเอาไปจากไทยทั้งนั้น โดยที่ไทยนี่ก็สืบเนื่องมาจากขอม เนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วก็ ยอมรับความจริงอย่างนี้ได้เราก็จะรู้ว่า ขอมแบบโบราณแท้นั้นสาบสูญไปแล้ว แต่ว่าคนที่สืบ อารยธรรมวัฒนธรรมประเพณีของขอมมาก็คือสยามนี่แหละ เป็นหลักนะ สยามลาวนี่แหละเป็นหลักเลย เขมรด้วยแต่ทั้งลาวทั้งเขมรในตอนนั้นอยู่ภายใต้ปกครองของสยาม นั้นก็เท่ากับสยามนี่แหละเป็นคน รักษาอารยธรรมขอมเอาไว้ มาหลายร้อยปี ก่อนที่จะกลับมามีประเทศ กัมพูชาขึ้นมาใหม่ แล้ว ก็มี อารยธรรม ขอม หรือภูมิใจสร้าง ชาติขึ้นมาโดย ยกย่อง อารยธรรมขอม จาก ปราสาท นครธมนครวัด ที่เป็น สัญลักษณ์ของประเทศ กัมพูชา ก็เลยบอกว่า เราชาวกัมพูชาเนี่ย เป็นขอม แต่แท้ที่จริงนั้นมันผสมไปนานแล้ว เชื้อชาติที่ถูกผสมมากที่สุดในกัมพูชาก็คือเชื้อชาติไทยนี่แหละ เพราะ เมื่อ สยามปกครอง เขมรมายาวนานหลายร้อยปี ส่วนหนึ่งก็เกณฑ์คนเขมรเข้ามาอยู่ใน กรุงศรีอยุธยากรุงเทพ และคนกรุงศรีอยุธยาคนกรุงเทพก็ พระเจ้าแผ่นดินก็ส่งให้ไปปกครองให้ไปอยู่ เขมรมานาน ดังนั้นทั้งสองเชื้อชาตินี้ก็เลยผสมกัน จนไม่สามารถ จะแบ่งแยกว่าเราเป็น ไทยเป็นเขมรได้จริงๆด้วยซ้ำ ส่วนขอมนั้นเรา เป็นลูกหลานร่วมกันอยู่แล้ว เนี่ยสรุปแล้วดังนั้น ในอนาคต เราจะต้องรวมชาติกัน ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปสร้างกำแพงมาขวางกั้นอย่างนั้นเลย วันนี้ก็ฝากมุมมองอย่างนี้เอาไว้ว่า คิดได้แต่ก็ให้มันรอบคอบ ถ้ารอบคอบที่สุด เรา ไทยลาวเขมรนี่ ต้องคิดถึงวันที่จะรวมชาติกันอันนั้นแหละดีที่สุดนะครับ